สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการบวกพหุนามกันนะครับ สำหรับการบวกพหุนามนั้นนะครับ เราจะใช้เทคนิคการเปิดวงเล็บนะครับสำหรับเทคนิคการเปิดวงเล็บของเรานะครับ นั่นก็คือใช้สมบัติการแจกแจงนั่นเอง เช่น ในข้อนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่า 2x ลบ8นี่คือตัวตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ลบ 4x บวก9นี่คือตัวบวกใช่ไหมครับ เราจะแจกแจงบวกเข้าไปให้กับตัวบวกนะครับ แจกแจงบวกเข้าไปให้ลบ 4x แล้วก็แจกแจงบวกเข้าไปให้บวก 9 นั่นเองครับ เรามาดูกันว่าเทคนิคการเปิดวงเล็บของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวตั้งก็เขียนลงไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับ นั่นก็คือ 2x ลบ8นะครับ ทีนี้เรามาดูการเปิดวงเล็บนะครับ นั่นก็คือแจกแจงบวกเข้าไปให้กับตัวบวกนะครับ แจกแจงบวกเข้าไปให้กับลบ 4x ก็จะได้ลบ 4x นะครับ แจกแจงบวกเข้าไปให้บวก 9 ก็จะได้บวก 9 เช่นเดิมนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเปิดวงเล็บแล้วนะครับ เราก็จะได้ 2x ลบ8ลบ 4x บวก9นะครับ ทีนี้เมื่อเปิดวงเล็บแล้วเราก็พิจารณาไปทีละพจน์นะครับว่ามีพจน์ใดที่เป็นพจน์ที่คล้ายกันหรือไม่นะครับ ดังในโจทย์ข้อนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีพจน์ที่คล้ายกันอยู่ 2 กลุ่มนะครับ นั่นก็คือกลุ่ม x กำลัง1นะครับ แล้วก็ตัวที่มีดีกรีเป็น0นะครับ นั่นก็คือลบ8กับบวก9นะครับ ทีนี้ในการดำเนินการนะครับ เราจะเริ่มดำเนินการจากตัวที่มีดีกรีสูงไปหาตัวที่มีดีกรีต่ำนะครับ ดังนั้นในข้อนี้เราก็จะเริ่มดำเนินการที่ 2x กับลบ 4x ก่อนนะครับ ซึ่ง 2x กับลบ 4x นะครับ เราก็นำสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรนะครับ มาดำเนินการกันนะครับ เราก็จะได้ว่า 2x ลบ 4x นะครับ ก็จะได้เท่ากับลบ 2x นะครับ ต่อไปเราก็ไปดำเนินการที่พจน์ที่คล้ายกันนะครับ นั่นก็คือลบ8กับบวก9นะครับ ซึ่งลบ8กับบวก9ก็จะมีค่าเท่ากับบวก1ดังนั้นคำตอบของโจทย์ 2x ลบ8บวกลบ 4x บวก9ในข้อนี้มีค่าเท่ากับลบ 2x บวก1นั่นเองครับ สำหรับตัวอย่างถัดไปนะครับ เรามาดูการบวกพหุนามในข้อนี้นะครับ นั่นก็คือ 4x กำลัง3ลบ 9x กำลัง2บวก7นะครับ บวกด้วย 2x กำลัง2บวก 3x ลบ8นะครับ เช่นเดิมนะครับ เราก็จะใช้เทคนิควิธีการบวกโดยการเปิดวงเล็บนั่นเองนะครับสำหรับตัวตั้งก็เขียนลงไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวบวกนะครับ เราก็จะแจกแจงบวกเข้าไปให้ทุกตัวนะครับ ทุกพจน์ที่เป็นตัวบวกนะครับ บวกไปเจอกับ 2x กำลัง2ก็จะได้บวก 2x กำลัง2นะครับ บวกไปเจอบวก 3x ก็จะได้บวก 3x นะครับ แล้วก็บวกไปเจอลบ8นะครับ ก็จะได้ลบ8นั่นเองนะครับ เมื่อเราเปิดวงเล็บออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปพิจารณานะครับว่ามีพจน์ที่คล้ายกันหรือไม่นะครับ ถ้ามีพจน์ที่คล้ายกันเราก็จับพจน์ที่คล้ายกันนำสัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรมาดำเนินการกันนะครับ โดยวิธีการของเรานะครับ เราจะเริ่มดำเนินการ จากดีกรีสูงไปหาดีกรีต่ำนะครับ ดังนั้นในข้อนี้เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าดีกรีสูงนะครับของเราก็คือดีกรี3ใช่ไหมครับ นั่นก็คือ 4x กำลัง3ซึ่ง 4x กำลัง3มีพจน์ที่คล้ายกันหรือไม่ครับ ในข้อนี้มีพจน์เดียวนะครับที่เป็นดีกรี3นะครับ นั่นก็คือ 4x กำลัง3ดังนั้นเราก็ไม่ต้องดำเนินการอะไรกับ 4x กำลัง3ก็เขียนคำตอบ 4x กำลัง3ลงไปได้เลยนะครับ ต่อไปไปดูดีกรี2นะครับดีกรี2อยู่ที่ x กำลัง2นะครับ มีอยู่2พจน์นั่นก็คือลบ 9x กำลัง2กับบวก 2x กำลัง2ใช่ไหมครับ เมื่อเราเจอพจน์ที่คล้ายกันเราก็นำสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้ามาดำเนินการกัน นั่นก็คือนำลบ9บวก2นะครับ ซึ่งลบ9บวก2ก็ได้เท่ากับลบ7นะครับ แล้วก็เติม x กำลัง2เข้าไปนะครับ ต่อไปเราก็ไปดูพจน์ที่ดีกรีต่ำลงมานะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีดีกรี1นั่นก็คือ 3x ใช่ไหมครับ มีกี่พจน์ครับ มีพจน์เดียวนะครับ เราก็เขียนลงไปได้เลยบวก 3x นะครับ และสุดท้ายนะครับดีกรี0นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามีบวก7กับมีลบ8นะครับนำบวก7มาลบ8นะครับ บวก7ลบ8ได้เท่าไหร่ครับ ได้ลบ1นะครับ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับ 4x กำลัง3ลบ 7x กำลัง2บวก 3x ลบ1นั่นเองครับ